ดูเครนจะถล่มแล้ว เอาล้มแล้ว ล้มแล้ว เอาช็อตแล้วนะ
ปิดประตูดิ
เอา
แผ่นดินไหว พี่มี่ พี่มาดูเครน เครนจะล้ม เครนจะล้ม
เครนถล่มแล้วเนี่ย
ถอยออกมาไกลๆ นะ เขารถออกกันหมดแล้วนะ
ยืนเซเลย
ต้องมีที่ล้มสักที่แน่เลยแหละ ดูรถเครนดิ ดูเครนดิ โอ้ย เฮ้ย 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 ลงมา ลงมา เร็ว ถอยมา ไอ้พี่ถอยออกมา
โอ้ย
โอ้ย ตายแล้ว